ผมเข้าใจแล้วหนูเข้าใจแล้วก็เลยเลิกเลย เป่ากระหม่อมไปก่อนไม่งั้นมันจะร้อนรน เพราะว่าโอ้โหไม่ได้คุยกันสนานบางทีอั้นไว้นานแล้วนะ ขอประชุมซะหน่อย อั้นไว้ตั้งนานแล้วขอหน่อยขอหน่อยนะโอ้โหอึดอัดเหลือเกินนะ อย่างนี้เป็นต้นนะ เออได้ธรรมะไปก็อาจจะเย็นลงไปแล้วเข้าใจแล้วอ๋อคืออันนี้ มันไม่มีอะไรหรอกชีวิตนะเพิ่มอริยปัญญาไปเรื่อยๆเท่านั้นเอง เพิ่มอริยปัญญาไปเรื่อยๆมากำจัดทุกข์ มาปฏิบัติศีลเพื่อกำจัดทุกข์ อันนี้อาการทุกข์กลัวจะไม่ได้ตามที่อยาก ก็กล้าที่จะไม่ได้ตามที่อยากซะ ยินดีที่จะไม่ได้ตามที่อยากซะก็หายทุกข์แล้ว หายทุกข์แล้วก็ดีที่สุดแล้วก็จบแล้วนี่ นะ ใจนี่แหละหายทุกข์นี่โอ้โหไม่มีทุกข์ใดๆเลยนะ ใจหายทุกข์เนี่ยมันหมดทุกๆอย่างเลยนะ มันไม่มีทุกข์กายไม่มีเรื่องร้ายใหม่เลย ไม่มีเลย ยังไปดันทุกข์กายเรื่องร้ายเก่าให้เบาได้ด้วย ก็ทำดีเรื่อยไปใจเย็นข้ามชาติมันก็หมดเองมันนั่นแหละมันจะไปมีทุกข์อะไร นะมันจะมีช่องออกของมันเองถ้าเรากำจัดกิเลสได้ กำจัดความกลัวที่ไม่ได้สมใจอยากได้กล้า ที่จะไม่ได้สมใจอยาก ยินดีพอใจเต็มใจที่จะไม่ได้สมใจอยาก เต็มใจรับเต็มใจให้หมดไปกล้ารับกล้าให้หมดไปมันก็หมดแล้ว ก็หมดทุกข์แล้วก็ไม่มีทุกข์ใหม่เลย นะที่เหลือก็ทำดีเรื่อยไปใจเย็นข้ามชาติดีไหนทำได้ก็ทำไป นะมันก็ดันวิบากรายหมดมันก็มีช่องไปของมันเองนั่นแหละ อะไรที่ดีๆที่มันเราเห็นว่าดีมันควรจะเกิดเดี๋ยวมันก็มีช่องไปของมันเองนั่นแหละ อะไรที่มันเป็นปัญหาเดี๋ยวมันก็มีทางแก้ของมันเอง มันเคออสนะทางแก้เนี่ยเดาไม่ถูกเลยว่าจะแก้ยังไง แต่เขาจะแก้ของเขาเองถ้าเราปฏิบัติอริยปัญญาได้ถูกตรง อริยปัญญาก็จะไปปฏิบัติอริยศีล อริยสมาธิที่ถูกตรง มันก็พ้นทุกข์ถูกตรง มันจะแก้ปัญหาของมันเองทั้งหมดเลย นะเพิ่มอริยปัญญาขึ้นไป ตรวจสอบมันยังมีความกลัวว่าจะไม่ได้สมใจอยากเนี่ยไหนเชิงไหนอยู่ก็ตรวจไป ก็ใช้ปัญญากำจัดมัน ใครเราจะมาบอกเนาะทางพ้นทุกข์ เขาสอนกันในโลกเขาสอนยังไงนะแก้ทุกข์นะ ฮะ เวลาอยากได้อะไรทำยังไงถึงจะไม่ทุกข์ โอ้สนองความอยากนะก็หายทุกข์แล้วเนาะ ตกลงหายยั่งยืนไหม ไม่เดี๋ยวก็อยากอีกทุกข์อีกสนองความอยากอีกหาวิธีงั้นนะสนองไม่ได้เป็นไงทุกข์ต่อ มันก็วนทุกข์อยู่อย่างเงี้ยเป็นวิบากชั่วกัปชั่วกัลป์ใครจะคิดออกไหมว่า กล้า ที่จะไม่ได้ตามที่อยาก กล้าที่จะไม่ได้ตามที่อยากยินดีที่จะไม่ได้ตามที่อยาก เนี่ยถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์มาคิดไม่ออกหรอก คิดไม่ออกหรอกว่าทางพ้นทุกข์คือกล้าที่จะไม่ได้ตามที่อยาก เท่านั้นแหละ มันจะต้องทุกข์มาแต่ไหน ไอ้กล้าที่จะได้ตามที่อยากนี่ทำเป็นยังทำเป็นยังเป็นแล้วเหรอ ไม่ต้องสอนเนาะต้องสอนไหม ไม่ต้องเนาะอัตโนมัติเลยเนาะ กล้าที่จะ ได้ตามที่อยากนะ กล้าที่จะให้ได้ตามที่อยากนี่ต้องสอนไหม ผมไม่ต้องเหรอ ทำเป็นอยู่เนาะ คล่องเลยเนาะ เออก็ก็ทำเป็นอยู่แล้วนะ ฝึกมาตั้งนานแล้วอันนี้ ได้ก็เป็นสุขเนาะ แล้วไม่ได้ล่ะ ทุกข์ เอ้าไม่ได้ตามที่อยากก็ทุกข์ เรากล้าที่จะไม่ได้ตามที่อยากนี่มีใครสอนไหม โอ้ไม่มีเนาะ ทางดับทุกข์ก็นี่แหละกล้าที่จะไม่ได้ตามที่อยากยินดีที่จะไม่ได้ตามที่อยากมันก็หายทุกข์แล้วหายอยากแล้วหายทุกข์แล้ว ก็กล้าก็ยินดีแล้วยินดีแล้วก็สุขแล้วกล้าก็ไม่กลัวแล้วกล้าก็พ้นทุกข์แล้วยินดีก็เป็นความสุขแล้ว ก็แค่นี้คนเราอยากพ้นทุกข์ให้กล้า ให้ยินดี ที่จะไม่ได้ตามที่อยากเท่านี้ชีวิตก็พ้นทุกข์เราจะเอาอะไรอีกนักหนา จะเอาอะไรอีก ฮะ จะเอาอะไรอะไรดีกว่าพ้นทุกข์มีไหม ไม่มีแล้วมันก็หมดแล้วเราจะเอาอะไรอีก มันก็ดีสุดแล้วมันไม่มีทุกข์แล้วนี่ ส่วนด้านร่างกายด้านเหตุการณ์ก็ดีบ้างร้ายบ้างดีบ้างร้ายบ้าง ก็ธรรมดา ตามวิบากก็ไม่เห็นจะต้องมาทำให้อะไรเราทุกข์ได้ ไม่เห็นต้องทำให้ใจเราทุกข์ได้ ชีวิตนี่ถ้ามันได้สมใจอยากตลอดเนี่ยมัน มันจะเป็นยังไง มันจะมีประโยชน์อะไรไหม ฮะ ได้สมใจอยากตลอดมีประโยชน์อะไรไหม ไม่มีหรอกมันไม่มีประโยชน์อะไรหรอกมันมีแต่โทษ ไม่เชื่อไปสิทำตามใจสิ ไม่กี่วันหรอก ไม่กี่วันหรอกเดี๋ยวตาย อยากทำอะไรก็ทำไปเลย เดี๋ยวตายไปในไม่กี่วัน เดี๋ยวนรกก็ถามหา เราได้สมใจอยากมันจะมีประโยชน์อะไรอาจารย์ก็ยังคิดไม่ออก มันจะทำให้พ้นทุกข์ตรงไหน ได้สมใจอยากอยากได้อะไรก็ได้อยากได้อะไรก็ได้อยากได้อะไรก็ได้ แล้วคนอยากเป็นแบบนี้ไหม ก็อยากเป็น เคยอยากเป็นไหม อยากเป็น ไปไหว้พระทุกทีก็ไหว้พระพุทธเจ้าเนาะ แล้วก็ขอให้สมใจอยากทุกครั้งเนาะ แล้วพระพุทธเจ้าบอกว่ามันจะพ้นทุกข์ใช่ไหม อยากได้อะไรแล้วก็สนองความอยากเนี่ยมันจะพ้นทุกข์ใช่ไหม ทำตามที่อยากมันจะพ้นทุกข์ใช่ไหม แล้วก็เคารพพระพุทธเจ้าจัง กราบแล้วก็ขอให้ได้สมใจอยาก โอ้ชีวิต มันก็ไม่ได้เพิ่มกิเลสเท่านั้นแหละไม่ได้เพิ่มกิเลสกลัวจะไม่ได้ตามที่อยากได้ก็กลัวจะหมดไปเท่านั้นแหละมันก็มีแต่เพิ่มทุกข์เพิ่มทุกข์เพิ่มทุกข์เพิ่มความกลัวไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยเท่านั้นเอง ไม่เห็นมันจะพ้นทุกข์ตรงไหน พอไม่ได้สมใจอยากเป็นไง โอ้โหทุกข์หนักเลยทีนี้ ของจริงเลยนะนรกจริงเลยนะ ใคร เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ทำอะไรได้ตามที่อยากโอ้อยากได้อะไรก็ได้อยากได้อะไรก็ได้อยากได้อะไรก็ได้มันซวยที่สุดในโลกแล้วมันไม่มีใครซวยกว่านี้แล้วในโลก แล้วคนในโลกก็พยายามแสวงหาความซวยให้ได้มากที่สุด ใช่ไหม แสวงหาความซวยให้ได้มากที่สุดคืออะไร คือสนองความอยากให้ได้มากที่สุด อยากได้อะไรพยายามที่จะให้ได้สมใจอยากมากที่สุดเนาะ แล้วมันก็เพิ่มทุกข์ เพิ่มทุกข์ให้ได้มากที่สุด ก็เพิ่มทุกข์ให้ได้มากที่สุดเท่านั้นเอง แต่ถ้าเราไม่ได้สมใจอยากเป็นไงโอ้มันก็ไม่ได้สนองกิเลสเนาะ มันก็จะได้เห็นทุกข์เร็วเนาะ จะได้รู้ว่ามันยังเหลืออยู่ไหมไอ้ทุกข์นะ มันยังหวั่นไหวอยู่ไหมยังกลัวอยู่ไหม ขาสั่นอยู่ไหม ปากสั่นขาสั่น ใจสั่น <laughs> มันยังมีอยู่ไหมมันไม่นิ่งไม่สงบ มันสนุกจะตายนะไม่ได้สมใจนะอาจารย์ชอบชอบ แต่ละวันอาจารย์ก็ไม่ได้สมใจหรอกนะ ไม่มีวันไหนได้สมใจสักวัน อาจารย์ไม่เห็นจะได้สมใจอาจารย์สักวันนะไม่เห็นจะได้เลย โอ้ถ้าได้สมใจให้เราเป็นอรหันต์วันนี้นะเป็น โพธิสัตว์โอ้โหสูงๆวันนี้เป็นพระพุทธเจ้าเลยเนาะ มันก็ไม่เห็นจะได้สมใจอาจารย์สักวันเลยนะ แต่มันก็ดีไงมันได้ตรวจเออมันใจสั่นไหม ขาสั่นไหม ปากสั่นไหม <laughs> กลัวไหม <laughs> กลัวจะไม่ได้ตามที่อยากไหม <laughs> กลัวกังวลหวั่นไหวไหมใช่ไหม แต่จริงๆอาจารย์มันมันมีเท่านั้นนะมันก็เลยสบาย <laughs> มันไม่มีความกลัวว่าจะไม่ได้สมใจอยากมันก็เลยสบาย โอ้ยใครจะสบายเท่าอาจารย์เนาะ กล้าที่จะไม่ได้สมใจอยาก ยินดีที่จะไม่ได้สมใจอยากโอ้ยมีความสุขจังเลยสุขเนาะสุขเนาะ สุขเนาะสุขเนาะ ไม่รู้จะหาทุกข์มาจากไหน พอสมใจอยากมันก็ไม่ทุกข์อยู่แล้ว <laughs> เออ เราไม่สมใจอยากเราก็ไม่ทุกข์เออเราก็กล้าเราก็ยินดีเราก็มีความสุข มันก็เป็นแต่ลายหมดไปเท่านั้นอย่าไปทุกข์อะไร นะจะไปทุกข์อะไร บางคนนะแค่ได้ยินว่าเดี๋ยวเธอเธอพอจะว่างไหมมีมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง ขนลุกแล้วนะ ตกลง เรื่องจะเล่าให้ฟังนี่ก็ขนลุกแล้วนะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมันมัน มันเรื่องไม่ดีของเราหรือของใคร มันเรื่องไม่ดีของเราหรือ เรื่องมัน เรื่องไม่ดีของคนที่เรารักเราห่วงใยคนใด เรื่องมันเป็นเรื่องที่เราไม่อยากให้เกิดเรื่องไหนเนาะนะ แค่นี้มันก็สยองแล้ว ถ้ามันไม่ได้ล้างกิเลสได้ใช่ไหมไม่มีอริยปัญญาแต่ถ้ามีอริยปัญญาเป็นไงโอ้จะไปกลัวอะไรล่ะใช่ไหม ถ้ามันมีเรื่องร้ายก็แค่ร้ายหมดไปใช่ไหมกล้าที่รับเรื่องร้าย ยินดีที่จะรับเรื่องร้าย รับแล้วก็หมดไป กล้ารับกล้าให้หมดไปยินดีรับยินดีให้หมดไปก็จะไปเป็นอะไรไปเราก็สบายเท่านั้นเองก็มีแต่หมดร้ายเท่านั้นเราก็ไม่ได้ทำชั่วอะไร ตรวจใจสิเออเราก็ไม่ได้ทำชั่วอะไร นะแล้วก็ทำแต่ดีเท่านั้นเอง ทำแต่ดีที่ทำได้อย่าไปทุกข์อะไรล่ะ บาปใหม่ก็ไม่ได้มี มันก็มีแต่วิบากเก่าเท่านั้นแหละเธอจะมีอะไรรับก็หมดไปไปกลัวอะไร เผลอๆจะเป็นเรื่องดีด้วยเขาจะเล่าให้ฟังนะ เออแต่กิเลสมันสยองเท่านั้นเอง ความกลัวมันสยองเท่านั้นเองมันมันกลัวว่าจะได้รับสิ่งที่มันไม่ต้องการ นี่มันสัจจะในโลก เออมีอันหนึ่งนะที่อาจารย์ ก็เล่าให้พวกเราฟังไปนะว่าจะลงก็ขึ้นอีกแล้ว ไม่เป็นไรเนาะนานๆเจอกันทีนึง บางทีเล่าๆไปมันก็อาจจะหายทุกข์ไปเลยก็ได้นะเนี่ยคือกำลังทุกข์ๆเนี่ย